สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม เจอเจอกันอีกแล้วคือเก่าครับทุกท่าน กับช่องม่วนไง่กรุ๊บนะครับผมวิม่วนไง่กรุ๊บสวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เอานก มาพ่นน้ำอาบแดดนะครับ เป็นวันหยุดพอดี เราก็ไม่วันหยุดหรอกครับพอดีผมมีงาน ลงมาตากแดดครับผมพ่นน้ำอาบแดด บางตัวก็ดิ้นดิ้นนะครับ เอาพ่นน้ำให้มันสิดิ้น ยากหลายกว่าสิแล้วแต่ละอย่างนกหลายตัวบ่ไหว มีแต่นกใหม่ครับตอนนี้ เหลือแต่นกใหม่ นกต่อบ่บ่มีแล้วบ่เหลือแล้วนกต่อ เหลือแต่นกใหม่นกฝึกหัด มาเบิ่งตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้ดิ้นครับ นี่ เห็นบ่หัวแตกเบิด เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นหัวมันบ่ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ กล้องก็เลย เห็นหัวมันบ่ หัวเลือด อาบ หัวแตกปานนกขุม นี่นะ แคะคักแคะแน่ เอาคนนี้มันยืนเศร้าอยู่บ้านนี่ <laughs> ชึบ เดี๋ยวก็จะได้ปล่อยแล้วครับนกตัวหัวแตก เดี๋ยวผมไปหายามาทาครับจะปล่อยแล้ว มาเบิ่งครับจับให้เบิ่ง อ้าว ดิ้นเฮ็ดหยังเนาะ ดิ้นหางขาดเบิดว่ะ กะว่าสิปล่อยหางขาดเบิด สิปล่อยมันมันสิบินได้เบิ่งแหน่หัวมันแตกบ่ น้องวะ เอ้ย หัวแตกปานนกขุมโลดบัดนี้ ไปจับไปจับถือหางดิ้นหลุดขาดเบิดอีกคือเก่า กะสิว่าสิปล่อยแล้วนี่ มันสิบินได้บ่ล่ะ อืม หางหลุดขาดเบิดครับ เอ้าจั่งใดก็ ไปตาม ธรรมชาติ ไป บินได้บ่ ก็บินได้อยู่ครับ เนี่ย บินได้อยู่ ผมก็สิปล่อยไปจั่งซั้นล่ะ หัวแตกบ่ไหวดิ้นบ่ไหว ตัวใดดีก็จั่งสิเอาเมียนไว้ตัวใดบ่ดีก็ปล่อยครับ นี่นะ ไปบ่บ่บาดนี่ มาไปก็ลงมาหากินเงียอยู่ในกรง เนาะ ใกล้แจ้ขาหน้ากากอยู่ เอาละครับผมมื้อนี้ จบไว้เพียงเท่านี้ครับผมจะเจอในคลิปหน้าครับคลิปนี้มาปล่อยนก บ่ดีก็ปล่อยครับ ดิ้นครับ ตัวนี้หลิวตันครับ ตัวผ้าสีฟ้าเนี่ย ตัวนี้น้ำหนึ่ง ตัวนี้สิงห์ขนองครับ นกต่อเบอร์หนึ่ง ในค่าย วันอาทิตย์นี่แหละครับสิออกซ้อมนะ ที่เหลือก็มีแต่นกใหม่ครับ โอเคครับผม ไว้เจอเจอกันในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ ไปแล้วครับผมพี่น้องสวัสดีครับทุกท่านครับ